ปราสาทหินขอรภูมิ ที่บ้านปราสาท ตำบลระแงง อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ ถือเป็นปราสาทที่งดงามที่สุดในจังหวัดสุรินทร์ ปราสาทหินขอรภูมิเป็นศาสนสถานที่สร้างขึ้นเนื่องในศาสนาฮินดู สาวนิกายจากลักษณะลวดลายทับหลัง นักโบราณคดีได้ให้ความเห็นว่าเป็นปราสาทศิลปะขอมแบบปอปวน คือในราวพุทธศักราช หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ มีปราสาทสะพานอยู่ตรงกลาง หันหน้าไปด้านทิศตะวันออกทำมุม เก้าสิบ องศา และปราสาทบริวารสี่องค์ล้อมรอบทั้งสี่ทิศ ปราสาททั้งห้าองค์ตั้งอยู่ฐานศิลาแลงเดียวกัน และมีสนามล้อมรอบ ปราสาทประธานมีความสูงประมาณ สามสิบสอง เมตร และกลุ่มปราสาทขอรภูมินี้พบทับหลังจำนวนสองชิ้น และถือว่าโดดเด่นที่สุด คือทับหลังขนาดใหญ่ที่อยู่เหนือกรอบประตูของปราสาทประธานที่แกะสลักเป็นภาพพระศิวนาคราชสิบกรประทับอยู่ ฟังคลิปจบแล้วมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรต่อคลิป ชอบไม่ชอบ กรุณากดไลค์กดแชร์ และกดติดตามด้วย ขอบคุณมากครับ